You should know better than to write me off. Consider this a teaching moment.
สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้ว MAXINUS นะครับ วันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในส่วนของ Server Test ของตัวเกม Rainbow Six นะครับผม ตอนนี้เนี่ยใน Server Test เนี่ยเขาได้มีการอัปเดต patch ใหม่เข้ามาแล้วนะครับผม โดย patch นี้เนี่ยจะมีชื่อว่า Shadow Legacy นั่นเองสำหรับ patch Shadow Legacy เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของ map ที่ถูก rework กันก่อนเลยนะครับผมนั่นก็คือ map ของ Chalet นะสำหรับ map ของ Chalet นะครับผมมันเป็น map ที่อยู่คู่กับ Rainbow Six มานานพอสมควรแล้วนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ patch Shadow Legacy เนี่ยทาง Ubisoft เขาก็ได้ทำการ rework map นี้ในส่วนของ Server Test เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็กำลังจะเข้าเซิร์ฟเวอร์หลักเร็วๆนี้ด้วย ในส่วนสาเหตุหลักๆเลยที่เขา rework map นี้เนี่ยก็เพื่อว่าความสมดุลแล้วก็ความ balance ของ map นะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเพิ่มทางเดินนะครับผมหรือว่าเพิ่มมุมปิดตายต่างๆนะหรือแม้กระทั่งลดมุมที่เอาไว้ใช้ spawn peek ต่างๆ อะไรอย่างนี้นะครับสำหรับ patch Shadow Legacy เนี่ยก็ยังมีไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างนะนั่นคืออุปกรณ์แต่งปืนที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับผมในส่วนตรงอุปกรณ์เนี่ยจะเป็นในส่วนของทางด้าน scope นะครับผมที่เพิ่มมาใหม่หลายอันมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ holographic แบบใหม่นะครับผมแล้วก็มี scope คูณ หนึ่งจุดศูนย์ คูณ หนึ่งจุดศูนย์ห้า คูณ สองจุดศูนย์ อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของกิมมิคเล็กๆของตัว scope ที่อัปเดตเข้ามาใหม่เนี่ยนั่นก็คือการปรับเปลี่ยนสีเป้าของตัว scope นั่นเอง ถ้าหากว่าคุณผู้ชมเนี่ยไม่ชอบเป้าแบบเดิมหรือว่าสีแบบเดิมเนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถที่จะไปเลือกไปปรับเปลี่ยนสีได้ใน option ได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นจากสีแดงเป็นสีเขียวจากสีเขียวเป็นสีเหลืองอะไรทำนองนี้นั่นเองแล้วก็ในส่วนของการปรับความไว scope นะครับผมตอนนี้เนี่ยเขาได้ปรับเปลี่ยนเป็นรูปแบบใหม่แล้วนะใครที่เคยเล่น พับจี เนี่ยจะรู้ดีว่าการปรับ scope หรือว่าการปรับความไวเมาส์แต่ละ scope เนี่ยมันสามารถปรับได้แบบอิสระมากนั่นแหละครับผมตอนนี้เนี่ย Rainbow ก็ทำแบบนั้นแล้วนะ โดยคุณผู้ชมเนี่ยสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าจะใช้แบบ standard หรือว่าจะเลือกปรับเองนะ ในส่วนของความไวเนี่ยเราก็สามารถ fix ได้เลยว่า scope แบบไหนเราควรที่จะใช้ sensitive แบบไหนหรือว่าความไวแบบไหนนั่นเองในส่วนของทางด้าน gadget ก็มีเข้ามาใหม่เหมือนกันนะครับผมนั่นก็คือ Heartbeat Charge นั่นเอง โดย gadget นี้เนี่ยจะเป็น gadget สำรองสำหรับ Operator หรือว่าตัวละครบางตัวเท่านั้นนะ แล้วก็รูปแบบการทำงานของมันเนี่ยจะคล้ายคลึงเหมือนกับ gadget ส่วนตัวของ Thermite นะครับผมแต่ว่าจะเป็นในส่วนของการย่อขนาดให้ gadget ตัวนี้เนี่ยนั้นเล็กลงแล้วก็ทำงานได้ช้ากว่าของ Thermite และอีกอย่างนะครับผมรูที่ใช้ gadget ตัวนี้เจาะเนี่ยจะมีรูที่เล็กกว่า แต่ว่าจะเป็นรูที่เราสามารถเนี่ยกระโดดข้ามหรือเว้าผ่านเข้าไปได้นั่นเอง และที่สำคัญนะครับผมมันเอาไว้ใช้กับกำแพง reinforce หรือว่า hatch ที่ถูก reinforce แล้วก็ได้เหมือนกัน แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ผมชื่นชอบในส่วนของแพท Shadow Legacy เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการ ping gadget ของฝั่งป้องกันได้แล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการ ping jammer หรือว่า ping เอ ดี เอส หรือว่า ping กระจกของมิล่านะครับผมหรือรวมกระทั่งไปถึงกล้องวงจรปิดนะครับผมตามมุมต่างๆของใน map นั่นเอง ทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวละครประจำแพท Shadow Legacy กันบ้างดีกว่านะครับผมอันนี้เนี่ยก็เป็นไฮไลท์หลักประจำคลิปเลยนะแล้วก็ตัวละครที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตาลุงแซมจากเกมซีรีส์ Splinter Cell นะครับผมก็เป็นเกมดังที่หลายๆคนเนี่ยรู้จักกันอยู่แล้วนะ โดยตาลุงแซมเนี่ยจะมี codename ในเกม Rainbow Six ว่า Zero นะครับผมแล้วก็จะมาพร้อมกับ stat Speed สอง แล้วก็ Armor สอง นั่นเองสำหรับ gadget ประจำตัวหรือว่า Passive Skill ประจำตัวของตาลุงแซมเนี่ยจะมีชื่อว่า Argus Launcher นะครับสำหรับเจ้า Argus Launcher ตัวนี้เนี่ยจะเป็นกล้องที่สามารถยิงทะลุกำแพง Reinforce หรือว่า hatch ที่ถูก Reinforce เอาไว้ได้นะครับผมโดยการทำงานของมันเนี่ยสามารถทำได้ สอง รูปแบบนะครับผมนั่นก็คือ หนึ่ง เอาไว้ใช้มองหาศัตรูหรือว่าหา object ภายในฉากนะครับผม สอง เอาไว้ทำลาย gadget หรือว่าสร้างความเสียหายหรือว่าสร้าง damage กับตัวละครของฝั่งตรงข้าม แล้วก็อีกอย่างเลยนะครับผมเจ้า Argus เนี่ยเมื่อยิงออกไปแล้วเนี่ยอุปกรณ์ หนึ่ง ชิ้นต่อ หนึ่ง อันเนี่ยจะมีกระสุนเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้น แล้วก็ไม่สามารถที่จะ reload หรือว่า cooldown กระสุนกลับมาใหม่ได้นั่นเอง แล้วก็สำหรับสิ่งสุดท้ายสำหรับเจ้า Argus Launcher เนี่ยก็เป็น gadget ที่สารพัดประโยชน์ก็จริงนะครับผมแต่ว่าถ้าหากโดนกระสุนหรือว่าสะเก็ดระเบิดเพียงแค่นัดสองนัดหรือว่าอะไรแบบนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ gadget ตัวนี้เนี่ยพังได้อย่างง่ายๆเลยนะทีนี้เรามาดูในส่วนของอาวุธหลักของตาลุงแซมกันบ้างดีกว่านะครับผมเริ่มต้นกันด้วยที่ Assault Rifle กระบอกแรกจะมีชื่อว่า SC สามพัน เค นะ damage กระบอกนี้จะอยู่ที่ สี่สิบห้า ต่อนัดนะครับผมส่วนอัตราการลั่นหรือว่า fire rate เนี่ยจะอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ นะข้อดีของปืนกระบอกนี้เนี่ยจะเป็นในเรื่องของ recoil ที่ค่อนข้างจะนิ่งนะครับผมคุมได้ง่ายไม่ได้ดีดจนหวือหวาหรือว่าบานเบอะอะไรขนาดนั้นนะแล้วก็ข้อเสียของปืนกระบอกนี้เนี่ยหลังจากที่ผมได้ลองเล่นมาเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการเข้า scope ที่ค่อนข้างช้า แล้วก็ reload ได้ค่อนข้างจะช้านั่นเองสำหรับปืนกระบอกที่สองนะครับผมก็จะมีชื่อว่า MP7 นะโดยปืนกระบอกนี้เนี่ยจะมี damage อยู่ที่ สามสิบสอง ต่อนัดนะครับแล้วก็อัตราการลั่นหรือว่า fire rate เนี่ยจะอยู่ที่ เก้าร้อย นะข้อดีของปืนกระบอกนี้เนี่ยจะเป็นในเรื่องของอัตราการลั่นกระสุนที่มีค่อนข้างจะไวนะครับผมแล้วก็ recoil ที่เราสามารถคุมได้ค่อนข้างง่ายไม่ได้ดีดจนเกินไปหรือว่าหวือหวาจนเกินไปนั่นเองสำหรับข้อเสียของปืนกระบอกนี้เนี่ยจะเป็นในเรื่องของการแต่งปืนนะครับผมที่เราไม่สามารถจะปรับเปลี่ยนหรือว่าเปลี่ยนแปลงที่จับปืนได้นะครับผมแล้วก็อย่างที่สองเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการเข้า scope ที่ทำได้ค่อนข้างช้าถ้าเทียบกับปืน เอส เอ็ม จี อื่นๆนั่นเองสำหรับปืนสุดท้ายของลุงแซมก็จะมีชื่อว่า ห้ ห้าจุดเจ็ด USG นะครับผม damage เนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบห้า ต่อนัดนะ แล้วก็จุดเด่นของปืนกระบอกนี้เนี่ยจะเป็นในเรื่องของท่าการถือแอนิเมชันต่างๆนะครับผมที่ดูค่อนข้างจะเท่มากๆเลย แล้วก็ในส่วนของ recoil ของปืนนี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะนิ่งนะครับผมคุมได้ค่อนข้างจะง่ายด้วยเหมือนกับปืนพกทั่วๆไป แต่ว่าข้อเสียของปืนกระบอกนี้เนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปปรับแต่งตัวหัวปืนได้นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยเขาจะ fix มาให้เฉพาะที่เป็นในส่วนของ suppressor อยู่แล้วนะแล้วก็ในส่วนของทางด้าน secondary gadget นะครับผมก็จะมีอยู่ให้ทั้งหมด สอง อย่างนั่นก็คือ frag grenade แล้วก็ Claymore นะ แล้วก็หลังจากที่เอาเข้าเซิร์ฟเวอร์จริงเนี่ย อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าเปลี่ยนแปลงในส่วนของ gadget ตรงนี้หรือเปล่านะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยขอให้คุณผู้ชมเข้าใจไว้ด้วยนะ ถ้าหากว่ามีการเปลี่ยนแปลงนั่นเอง หลังจากที่เราพูดในส่วนของ loadout ของตัวละครอย่าง Zero แล้วก็ gadget ของ Zero ไปแล้วนะครับผม ทีนี้เนี่ยเรามาลองฟังความคิดเห็นของผมที่มีต่อตัวละครอย่าง Zero หรือว่าลุง Sam Fisher ของเรากันบ้างดีกว่านะครับว่าผมรู้สึกยังไงกับตัวละครนี้แล้วมันน่าเล่นหรือเปล่านะเดี๋ยวเราจะมาพูดกัน ในส่วนของ Passive Skill ของ Zero นะครับผมต้องบอกเลยว่า skill ของ Zero เนี่ยค่อนข้างที่จะมีประโยชน์พอสมควรนะแต่ว่าในความรู้สึกของผมเนี่ยผมจะบอกว่ามันยังไม่มีประโยชน์เท่ากับตัวละครอย่าง Ace แล้วก็เมลูซี่ที่อัปเดตไปก่อนหน้านี้ แต่ว่า skill ของ Zero เนี่ยถ้าหากว่าให้มองลงลึกเข้าไปอีกเนี่ยผมว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยก็น่าจะถูกหยิบมาในการแข่งขัน Pro League มากพอสมควรเลย ถ้าหากถามว่าทำไมถึงถูกหยิบเอามาใช้บ่อย นั่นก็เพราะว่าตัวละครนี้นะครับผมสามารถนำมาแทนที่แทชเชอร์แล้วก็กาลีหรือว่ากระทั่งทวิชก็ได้ เพื่อเอาไว้เป็นตัวละครที่ใช้ทำลาย gadget ของฝั่งป้องกันนั่นเอง แถม Argus Launcher ของ Zero เนี่ยก็ยังเอาไว้เป็นกล้องในการสอดแนมฝั่งตรงข้ามได้อย่างดีนะครับผมไม่ต่างอะไรจากกล้องของวาคิลี่ในฝั่งบุกเลย แล้วก็ในส่วนของ loadout ของ Zero เนี่ยผมมองว่าเป็นตัวละครที่มีปืนที่โคตรจะดีทุกกระบอกเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นปืน SC สามพัน เค ที่เป็นปืนใหม่นะครับ แล้วก็ปืน MP7 ที่เป็นปืนดั้งเดิมของ Bandit คือถ้าคุณจะปลดตัวละครตัวนี้มาเล่นเพื่อใช้ skill ในการ support เพื่อนร่วมทีมนะครับ ผมมองว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยยังไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะ เพราะว่าราคาปลดตัวละครตัวนี้เนี่ยมันยังค่อนข้างจะแพงพอสมควรเลย ถ้าหากว่าเอาไปปลดตัวละครอื่นได้เนี่ยน่าจะดีกว่า แต่ถ้าคุณจะปลดตัวละครนี้มาเล่นปืนใหม่ ผมว่าก็เป็นตัวเลือกที่ไม่เลวเหมือนกัน ทั้งหมดที่ผมพูดไปนะครับผมก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมเลยนะครับว่าควรจะปลดดีไหมหรือไม่ปลดดีไหม ยังไงสุดท้ายเกมนี้เนี่ยจบที่ต้องมีตัวละครครบทุกตัวละครอยู่ดีนั่นเอง มาถึงช่วงสุดท้ายของวิดีโอกันแล้วนะครับผมสำหรับวิดีโอในวันนี้เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าหากว่าคุณผู้ชมชื่นชอบนะครับผมช่วยกันกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับผมสำหรับข้อมูลในวันนี้เนี่ยถ้าหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใด หรือว่ามีอะไรที่ตกหล่นไปเนี่ยก็ต้องขอโทษแล้วก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า live stream หน้า วันนี้ maxinus สวัสดีครับผม